ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโต้การเดว,วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษมาฝากคุณนั่นคือเรื่องราวลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับอ s ซูซุเคบสปี2 0 2 6ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่อย่างรากลึกในมรดกของอ s ซูซเราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้เริ่มต้นด้วยชื่อเคบีซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะอีซูซุทังโพ เฟสเธอรุ่นคลาสสิกในยุค1980ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกรง่งทนทานและแข็งแกรง่งซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการยานยนต์ kb 4 3เปิดตัวในช่วงต้นยุค1980โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์2.0ลิตรขับเคลื่อนสีล้อของอิซูซุให้กำลังประมาณ52กิโลวัตต์และผลิตขึ้นระหว่างปี83ถึง1988นเยนา์้นยแปๆเหบ่าี้ลงวนึ่งที่เก้าร้อยแ,แ,แปดสิบแประโยน์ใช้อย ที่ไม่มีใครรู้จักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเราลองนึกภาพดูสิ KB43 ปี2026คือทายาทแห่งจิตวิญญาณถือกำเนิดจาก DNA ยุค80แต่ถูกปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่มีสไตล์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาดภายในฝากระโปรงเราพลิกเรื่องราวสู่อนาคต ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max e v p 2026ตัวจริงลองดึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า2ชุดชุดหด้านหน้า43ิกิโลวัตต์58แรงม้าและอีกชุดด้านหลัง97กิโลวัตต์130แรงม้ารวมกันได้ประมาณ140กิโลวัตต์188แรงม้าพร้อมแรงบิด325นิวตันเมตรมันคือระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลไทม์เงียบแต่ทรงพลังระยะทาง วิ่งได้ประมาณ260ก mm, ิโลเมตร3ไมล์ตามมาตรฐาน w t p ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน66.9กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลากระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก3.5ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ1ตันลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB 4 3่สไตล์เรโทรที่แข็งแกร่ง,งตัวถังของมันสร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริงยังคงรักษาระยะห่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบสนอกเกิลอย่างขนาดใหญ่ และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมันแต่แน่นอนว่านี่คือปี2026เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับสเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใบ LED ทันสมัยและไฟท้ายแบบเลส3ชั้นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเลดในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบคไลท์และระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงหลักฐานยุค80 ด้วยพื้นผิวแบบวิเทตเน้นความคลาสสิกย้อนยุคและมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอลจุดเด่นด้านเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่านในดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเต็มสปีดระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉินที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยกระจกป้องกันรังสี UV บอรดนั่งคนขับแบบถุงลมและฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ภายนอก KB43 ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแถงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบางโครนที่แข็งแกร่งมือจับประตูท้ายพร้อมที่จับตรงกลางและกระบอกกุญแจบันไดข้างกันชนหลังทันรองพื้นกระบะและราวหลัง